กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ กับผมนายคณิศ แสงสุพรรณนะครับเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับและวันนี้มีผู้บริหารมาด้วย ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสำนักงานครับ ที่เรียกว่าสกพอเนี่ยครับประกอบการพิจารณารายงานประจำปีงบประมาณปี สองห้าหกสอง นะครับดังนี้ครับ ต้องขอเรียนว่าสกพอได้ดำเนินการตามพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยครับเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกซึ่งมีท่านนายกเป็นประธานครับ วัตถุประสงค์หลักก็ของ อี ซี ก็คือการพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์แบบบูรณาการอย่างแท้จริงนะครับก่อต่อยอดความสำเร็จจากโครงการ Eastern Seaboard ที่ทำมาเดิมครับยกระดับ สาม จังหวัดคือฉะเชิงเทราชลบุรีระยองให้เป็นพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครับ ขับเคลื่อนการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่ยกระดับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศรองรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพนะครับและส่งผลให้มีการสะสมองค์ความรู้สะสมเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถตามทันนะครับ ที่เป็นความต้องการของอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพและเกิดการสะสมทุนทางเทคโนโลยีให้เพิ่มขึ้นนะครับ รวมทั้งมีการเสริมศักยภาพขององค์กรที่เข้าร่วมในการดำเนินงานเชื่อมโยงบูรณาการทำงานในทุกมิติทั้งโครงการใหญ่โครงการขนาดรองและก็โครงการที่ร่วมกับท้องถิ่นนะครับ เพื่อช่วยยกระดับเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้เศรษฐกิจไทยเติบโตในระยะยาว และให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการลงทุนของภาครัฐและเอกชนครับ ความจริงแล้ววิสัยทัศน์ของ อี ซี นะครับตรงไปตรงมาคือเป็นองค์กรองค์กรต้นแบบในการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอย่างบูรณาการนะครับยกระดับเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมให้สำเร็จอย่างยั่งยืนเพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนานะครับที่เรียนว่าเป็นองค์กรต้นแบบเพราะว่าการพัฒนาในเชิงพื้นที่อาจจะพัฒนาไปที่อื่นด้วยเช่นกันครับ เป้าหมายของ อี ซี คือปรับโครงสร้างของประเทศสร้างความสามารถในการรับการใช้เทคโนโลยีเพื่ออนาคตของคนไทยทั้งคนไทยนักธุรกิจไทยและประชาชนครับยกระดับบทบาทของประเทศไทยในในต่างประเทศ ให้เป็น หนึ่งในศูนย์กลางเศรษฐกิจของ เอเชีย ที่ผ่านมาครับต้องเรียนว่าได้มีการลงทุนเพื่อปรับโครงสร้างในพื้นที่ อี ซี ไปแล้วนะครับเพื่อที่เพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยเราได้วางแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมเป้าหมายการท่องเที่ยวสาธารณูปโภคและเมือง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทในช่วง ห้า ปีครับณเดือนสิงหาคม หกสาม นะครับได้มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่อนุมัติให้เอกชนร่วมลงทุนแล้วแล้วก็มีการอนุมัติการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ อี ซี แล้วมีมูลค่า เก้ แสนห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท คิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายที่วางไว้นะครับ โดยเป็นการลงทุนของเอกชน หกแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นรัฐบาลร่วมเข้าไปลงทุน สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท หรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สาระสำคัญที่พอสรุปได้ก็คือ หนึ่ง โครงสร้างพื้นฐานครับ โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราทำเป็นรูปโครงการร่วมรัฐเอกชน ทั้งหมดนะครับ หรือเป็น พี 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 มีโครงการลงทุนแล้ว สาม โครงการ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสาม ล้านบาท เป็นการลงทุนเอกชนซะ สามแสนสามหมื่นหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเป็นการลงทุนภาครัฐ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลักๆก็คือมีเรื่องรถไฟความเร็วสูงครับ เชื่อมสามสนามบิน เอกชน ได้ผู้ได้ผู้ลงทุนแล้วมูลค่า สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะครับ เป็นเอกชนลงนะครับ เป็นเอกชนลง เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เป็นภาครัฐลง หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทครับ ซึ่งจะเสร็จภายในปี หกเจ็ด ครับ อันนี้ควบคู่กับการพัฒนาสนามบินอุตภเปา อันนี้ก็ได้เอกชนลงทุนแล้วครับ สองแสนสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เป็นภาคเอกชนลงทุนซะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาท เป็นภาครัฐ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหก เจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาทครับ ก็จะเสร็จพร้อมกันปี หกเจ็ด ครับ มีโครงการหนึ่งที่เป็นการพัฒนาท่าเรือมาบตาพุดระยะที่สามครับ ได้เอกชนลงทุนแล้วเช่นกันครับหกมูลค่า หกหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า ล้านบาท เป็นการลงทุนภาครัฐซะ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย และเอกชน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้า ล้านบาทนะครับ อันนี้จะเสร็จปี หกแปด ครับ สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นคือการได้ผู้ลงทุนทั้งสามโครงการเนี่ยครับ ทำให้รัฐบาลได้ผลตอบแทนเอกชนตลอดระยะเวลาที่โครงการร่วมทุนเนี่ยได้มาทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เป็นมูลค่าปัจจุบันนะครับ คิดมูลค่าวันนี้ โดยที่รัฐใช้งบประมาณไปเป็นมูลค่าปัจจุบันเช่นกัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งหมายความว่าเมื่อทำโครงการนี้เสร็จเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย อี ซี สามารถคืนงบประมาณทั้งหมดได้ แล้วยังเหลือรายได้สุทธิอีกประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่สิบเก้า ล้านบาท มูลค่าปัจจุบันครับ นอกจากนั้นตอนนี้กำลังทำโครงการอื่นๆอยู่ครับ มีโครงการท่าเรือแหลมฉบังรายที่สาม กำลังเจรจาผลตอบแทนเอกชนอยู่นะครับ โครงการลงทุนประมาณ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เป็นเอกชนลงทุน สามหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ มีเรื่องที่เกี่ยวกับ ศูนย์ซ่อมบำรุงอู่ตะเภานะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท อันนี้อยู่ระหว่างสรรหาเอกชนที่จะทำ แต่ว่ามีมีเรื่องกับทางการบินไทยนิดหน่อยนะครับ ก็เลยก็เลยต้องรอการบินไทยให้พร้อมก่อน และจะดำเนินการต่อนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องการลงทุนของภาครัฐในโครงสร้างพื้นฐานเรื่องเมืองพิเศษแล้วเรื่อง การก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับพัทยามาบตาพุดมูลค่า สองหมื่น ล้านบาทเปิดดำเนินการแล้วนะครับเป็น extension จาก จากมอเตอร์เวย์ของเดิมที่ท่านเคยเดินไปนะครับทางหลวงพิเศษเชื่อมเข้าอุตภเปา ห้าพัน ล้านบาทนะครับเป็นต้นครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ย ทางสำนักงานส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้ออกบัตรส่งเสริมนะครับให้กับอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ อี ซี แล้วปี หกสิบ สามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทปี หกสิบเอ็ด สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทและปี หกสิบสอง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ รวมเป็นมูลค่าทั้งสามปีตั้งแต่เริ่มทำมาของ อี ซี เนี่ยเป็นเงิน เป็นเงินที่คอมมิตจะลงทุนแล้ว แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับซึ่งเป็นการลงทุนโดยเอกชนทั้งสิ้นนะครับและมีมูลค่ามากกว่าก่อนที่จะมี อี ซี เนี่ย พอสมควรนะครับในปี หกสาม เนี่ยครับได้ออกบัตรส่งเสริมการลงทุนไปแล้วระหว่าง หนึ่ง มกราถึงถึง สามสิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยออกบัตรส่งเสริมไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ ที่เหลือก็จะเป็นการพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เรื่องการพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะเมืองใหม่เอกชนนะครับซึ่งจะเริ่มการลงทุนในช่วงปี หกสาม ที่ผ่านมาก็มีเรื่องลงทุนเรื่องอสังหาริมทรัพย์พอสมควรก็เป็นจำนวนที่ที่ใช้ได้เป็นการลงทุนของเอกชนนะครับ ผมขอผมขอเรียนต่ออีกนิดเดียวครับคือในขณะเดียวกันที่เราทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็ดีทำเรื่องอุตสาหกรรมเป้าหมายก็ดีเราพัฒนาด้านอื่นๆเพื่อลดความสามารถของธุรกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนไปพร้อมกันครับอันนี้เป็นการดำเนินการตามพรบที่เรามีอยู่สิ่งแรกที่เราทำก็คือทำเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษนะครับเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษที่ว่าได้มีการจัดตั้งเขตยกตัวอย่างเช่น เขตส่งเสริมนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี ซี ไอ นะครับผมคิดว่าทางทางกรรมาธิการรัฐสภาได้ลงไปดูงานที่เขาวังจันทร์แวลเล่จังหวัดระยองนะครับอันนี้เป็นจุดที่จะสร้างแหล่งความรู้องค์กรเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ครับเราทำเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมนวัตกรรมดิจิทัลหรือ อี ซี ดี ที่ศรีราชานะครับอันนี้จะทำเรื่องดิจิทัลกับคนเรื่องดิจิทัลครับ เราทำเขตส่งเสริมการการบินภาคตะวันออกที่สนามบินอุตภเปา หกพันห้าร้อย ไร่ครับอันนี้ทำกับสนามบินครับแล้วก็จะดึงเรื่อง S-curve เรื่องเกี่ยวกับระบบการขนส่งสินค้าเข้ามา เราทำศูนย์นวัตกรรมการแพทย์ครบวงจรร่วมกับธรรมศาสตร์ที่พัทยาครับพื้นที่ ห้าร้อยหกสิบหก ไร่ อยู่ที่บางละมุงครับรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายพิเศษที่จะเป็น digital medical ครับแล้วก็ระบบสาธารณสุขครบวงจร เราทำเรื่องเขตส่งเสริมการแพทย์จีโนมิกกับมหาวิทยาลัยบูรพาครับที่บางแสนคลุมพื้นที่ประมาณประมาณสามไร่ทำทำเป็นทำเป็นที่ทดสอบ การแพทย์เรื่องจีโนมิกครับรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายเรื่อง Medical Hub แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ประกาศเขตส่งเสริมพิเศษที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายกับนิคมอุตสาหกรรมไปแล้วยี่สิบสามแห่งครับ รองรับพื้นที่เพียงพอสำหรับการลงทุนในอนาคตตอนนี้ประกาศไปแล้ว เก้าหมื่นแปดพัน ไร่นะครับ รองรับการลงทุนประมาณว่าจะรับได้ประมาณ หนึ่งจุดสามแปด ล้านล้านบาทนะครับ แล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆที่เราเตรียมที่จะประกาศต่อไปครับอันนั้นเป็นอันแรกอันที่สองก็คือเราจัดทำแผนผังการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเสร็จเรียบร้อย ครับพรบของเราเนี่ยพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกำหนดให้จัดทำแผนผังการพัฒนาที่ดินแผนผังการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคซึ่งได้มีการอนุมัติไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลงในราชกิจจาเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นการทำงานร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองจัดประชุมรับความฟังความคิดเห็นข้อเสนอที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ก็ครอบคลุมสามจังหวัดครับสามสิบอำเภอเป็นเวทีที่จัดการทางการอย่างน้อยยี่สิบห้าครั้งไม่เป็นทางการสิบห้าครั้งรวมทั้งสิ้นสี่สิบครั้งนะครับมีผู้แสดงความคิดเห็นประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ท่านนะครับผมคิดว่าอันนี้ต้องทำเพราะว่าเราทำเพื่อวางผังในอนาคตไม่ให้มันยุ่งเหยิงการพัฒนามันเป็นทิศทางเดียวกันครับอีกยี่สิบ ปีข้างหน้า เรื่องแผนบูรณาการการขับเคลื่อน เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครับเรามีงบบูรณาการของเราเองเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดงบบูรณาการก็ต้องขอบคุณท่านรัฐสภาที่อุตส่าห์ช่วยสนับสนุนงบประมาณของเราอยู่ตลอดมานะครับดำเนินการมาแล้วสามปีได้รับการจัดสรรไปแล้วนะครับปี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม จำนวน สามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหกจุดแปดหกสองห้า ล้านบาทนะครับในปีงบประมาณหกสิบสามที่ผ่านมาได้จัดสรรจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบห้าจุดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับมีหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการปีหกสิบสาม สิบเอ็ดกระทรวงยี่สิบแปดหน่วยงานครับโดยมีผลการใช้จ่ายตอนนี้ไปที่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง ของวงเงินใช้จ่ายเรียบร้อยครับก็ไม่มีอะไรปีหกสิบสี่ครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิบสามกระทรวงสามสิบสองหน่วยงานครับเป็นงบประมาณเป็นงบประมาณบูรณาการ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่งห้าห้า ล้านบาทครับ อีกอีกจุดหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเยอะมากคือการพัฒนาบุคลากรครับ เราคิดว่าการสร้างงานใหม่ การสร้างรายได้ดีให้กับเยาวชนในอนาคตนี่เป็นภาระของเรา เราก็ได้จัดการดูทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพในลักษณะที่เป็น demand driven education development เป็นตัวอย่างที่ทำในพื้นที่ อี ซี และขณะนี้ได้ร่วมมือกับกระทรวงอว กระทรวงแรงงาน แล้วก็กระทรวงศึกษา เอาเรื่อง demand driven ที่เราทำเนี่ยครับเข้าไปทำร่วมกับทาง ร่วมกับทางกระทรวงให้เป็นการขยายผลเรื่องนี้ทั่วประเทศครับ มีเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อมครับ คณะรัฐมนตรี เมื่อ เจ็ด พฤษภาคมเห็นชอบแผนสิ่งแวดล้อมของเราแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้จัดงบเข้าไปในงบบูรณาการแล้ว ตอนนี้กำลังวางแผนระยะที่สองอยู่ระยะแรกนี่เป็นการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีก่อนที่เกิดขึ้นก่อน อี ซี ครับ ตอนนี้เรากำลังยกคุณภาพสิ่งแวดล้อมขึ้นอีกระดับหนึ่ง ให้เป็นมาตรฐานสากล เราจะทำ Circular Economy ทำ Sustainable Development ต่อนะครับ การพัฒนาด้านสาธารณสุขครับ ตอนนี้มีอยู่สามเรื่องคือพัฒนาระบบข้อมูลสาธารณสุขครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับ เรากำลังทำอยู่ แล้วก็สามารถที่จะดูแลเรื่องการสาธารณสุขพื้นฐานนะครับ เรากำลังทำเรื่องการลงทุนร่วมทุนกับ ร่วมทุนกับหน่วยบริการที่มีความสามารถทางธุรกิจทั้งรัฐและเอกชน จะทำให้หน่วยงานทั้งหมดที่เป็นหน่วยงานสาธารณสุขทั้งรัฐและเอกชนสามารถรับรองคนในพื้นที่ อี ซี ได้ครับ สุดท้ายก็เป็นการบริหารรัฐแนวใหม่ การทำเครือข่ายเป็น New Public Management นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกำลังทำเรื่อง Genomic อยู่ครับ อันที่ห้าสุดท้ายก็คือเป็นเรื่อง อี ซี กับประโยชน์ของพื้นที่ครับ เรา จะสร้างโอกาสทางธุรกิจเพื่อดึงรายได้ของประชาชนให้สูงขึ้น เราทำแผนเกษตรแล้วครับ กำลังดึงการค้าอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปช่วยสหกรณ์ชุมชนและเกษตรกรให้ไปตลาดโลกให้ได้ เราตั้งใจจะก่อสร้างงานในพื้นที่นะครับ ทั้งหมดที่เราดูไว้ในช่วง ห้า ปีเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตำแหน่งครับ ใน สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าแสนตำแหน่งที่จะทำได้ครับ เรามีกองทุนเพื่อพัฒนาชุมชนอยู่ครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเมือง ให้น่าอยู่ในอนาคต อันนี้เป็นเป็นประเด็นครับ เป็นประเด็นเพราะว่าเราเชื่อว่าพอเราทำ อี ซี แล้วจะมีประชากรเข้าไปในพื้นที่เราอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ประมาณไว้ว่าอีกล้านคน จำเป็นจะต้องวางวางการพัฒนาเมืองให้ดีกว่าที่เมืองอื่นๆที่เคยทำครับ ผมคิดว่า ผมคิดว่าตอนนี้ก็ก็ทำไปได้เยอะแล้วครับ การลงทุนก็เป็นไปตามเป้าหมาย การทำตามพื้นที่ก็ก็ก็เป็นไปได้พอสมควรนะครับ สุดท้ายเนี่ยครับเรามี เรามีตอนนี้ที่จะต้องต้องดูแลก็คือพอโควิดเข้ามาเนี่ยครับ เราก็เลยปรับแผนว่าการเรามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นใหม่ เราก็เลยปรับว่าการลงทุนเนี่ยจะใช้ สาม แกนเทคโนโลยีนำ แกนแรกคือเป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับ ห้าจี นะครับ ต้องขอบคุณรัฐบาลที่กำหนดให้พื้นที่ อี ซี เป็นพื้นที่ตัวอย่างของ ห้าจี ครับ พื้นที่ใน อี ซี ปลายปีนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น ห้าจี เพราะฉะนั้นก็มีเอกชนเสนอตัวเข้ามาเพื่อจะทำธุรกิจ ห้าจี กับเรามาก อันที่สองคือเรื่อง Smart Logistics ครับ พอทำสนามบินเสร็จ ทำท่าเรือเสร็จ ทำรถไฟเสร็จเนี่ยเราก็จะทำเรื่องนี้ก็ได้เสนอท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็แล้วก็คณะกรรมการนโยบาย อี ซี ไปว่าจะทำเรื่อง Dry Port จะทำเรื่องการเชื่อมโยงกับกับชายฝั่งทะเล ทางฝั่งภาคใต้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องเมืองครับ เราคงจะทำเรื่องเมืองต่อไป ก็เรียนว่าการดำเนินงานที่ผ่านมาประมาณสักสามปีก็มีความสำเร็จพอสมควรครับ ขอบพระคุณท่านประธานแล้วก็ท่าน ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากจากกรรมาธิการจากกรรมาธิการด้วย แล้วก็จาก จากท่านสมาชิกวุฒิสภาด้วยทั้งในเรื่องงบประมาณแล้วก็คำถามจากคณะกรรมาธิการหลายคณะที่ให้เราไปชี้แจงนะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับคำถามพวกนั้น แล้วก็เราพยายามจะทำงานให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ